อยากเที่ยวแบบประหยัดแต่ก็ยังต้องการที่พักดีๆอยู่ใช่ไหม บัตร ISIC ช่วยคุณได้ เข้าพักกับ YHA รับส่วนลด 10% สำหรับการพักที่ YHA เครือโฮสเทลคุณภาพในประเทศออสเตรเลีย ที่เหมาะสำหรับทุกการเดินทางผ่านหน้า Booking Page หรือพักที่ homestay.com รับส่วนลดพิเศษสูงสุด 50% สำหรับค่าธรรมเนียมการจองที่พัก พร้อมโอกาสที่จะได้พักกับเจ้าของบ้านท้องถิ่น และเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด และเครือที่พักที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง Booking.com รับเงินคืน 4% พร้อมส่วนลดพิเศษสูงสุด 15% สำหรับการจองโรงแรมที่พักทั่วโลก ผ่านหน้าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Booking.com ทุกทริปของคุณจะสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพียงแค่มีบัตร ISIC เปิดประตูสู่การเข้าพักราคาประหยัดแต่คุณภาพเยี่ยม สมัครบัตร ISIC กับ ISIC Thailand วันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่พักและอีกมากมายในกว่า 137 ประเทศทั่วโลก สแกนแล้วสมัครเลย